พม่าลาวกัมพูชาเราเรียกว่าต่างด้าวแต่ขณะที่อ้าวทำไมที่เป็นคนตะวันตกมาทำงานในประเทศไทยเรากลับเรียกว่าคนต่างชาติอันนี้มันก็จะเป็นลักษณะของสิ่งที่มันฝังอยู่ในกระบวนการคิดของเราคือทั้งหมดเนี่ยมันเป็นการบูลลี่ผ่านอัตลักษณ์แล้วก็วาทกรรมที่ฝังรากมาแบบไม่รู้ตัวเพราะเราก็พยายามจะบอกว่าเราเป็นใครแล้วก็จะนิยามว่าเขาเป็นใครฉะนั้นเราก็จะพยายามหาความแตกต่างของเขาแล้วก็พยายามทำให้ไอ้ความแตกต่างนั้นน่ะมันดูด้อยลงมันดูแย่กว่าเราฮะเราก็เลยเหมือนกับว่าพูดมันออกไปโดยที่ไม่รู้ตัว
อืม อืม สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเหน่งอริสราและ
ผมโจบัณฑิตครับ
วันนี้เรื่องที่โจจะมาชวนคุยเนี่ยเป็นเรื่องที่อยู่ในกระแสแล้วก็กำลังร้อนแรงแล้วก็เลยคาดว่าน่าจะยังร้อนแรงไปอยู่อีกสักพักหนึ่งอะเนาะวันนี้ก็จะมาคุยกันเรื่อง
ครับ จริงๆวันนี้หัวข้อที่เราจะคุยก็คือเรื่องของอัตลักษณ์และการบูลลี่นะฮะแต่ก็จะมาเชื่อมโยงกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในสังคมเราตอนนี้ก็คือเป็นเรื่องของสงครามครับผมมันก็ฉะนั้นมันก็จะเป็นเรื่องของจากสงครามเนี่ยมาสู่สังคมรอบตัวของเราผมเชื่อว่าแบบมันหัวข้อเนี้ยมันเป็นเรื่องที่เราทุกคนต้องเคยเจออาจจะอยู่ในฐานะของผู้กระทำผู้ถูกกระทำหรือกระทั่งเป็นผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์
อือหือ อือหืออือหือ อือหือซึ่ง อือหือ
เนื้อหามันก็อาจจะหนักหน่อยเนาะแต่ว่าผมอยากจะชวนคุย ชวนทุกคนเนี่ยมามองประเด็นที่เป็นเรื่องใกล้ตัวไปจนถึงเรื่องที่ใหญ่ระดับประเทศช่วงนี้อาจารย์เหน่งได้เสพข่าวเกี่ยวกับสงครามไทยกัมพูชาบ้างไหมครับ
หนึ่งเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนในประเทศไทยก็สนใจข่าวนี้หมดแหละเพียงแต่ว่าจะสนใจมากหรือน้อยอินกับข่าวนี้มากหรือน้อยก็แล้วแต่บุคคลไปอืม
ครับจริงๆคือหลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็นข่าวการเมืองระหว่างประเทศหรือข่าวการเมืองในประเทศเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อือหือ
มันสะท้อนรากลึกถึงสังคมของเราว่าเรามองความแตกต่างกันยังไงบ้าง
ช่วงนี้ในโซเชียลก็จะมีเรื่องของไทยกับเขมรแล้วมันก็จะมีชุดคำพูดหรือว่าคอมเมนต์หรือโพสต์บางอย่างที่มันออกแนวที่จะแบบ <tsk> เขาเรียกว่าอะไรนะบูลลี่หรือว่าคล้ายๆกับเหยียดไม่ว่าจะเป็นแบบพวกเนรคุณหรือว่าจะเป็นพวกแบบคำว่าเขมรปากแจ๋วอะไรประมาณเนี้ยโจเคยเห็นคำพวกนี้บ้างไหมคะ
อ๋อเจอบ่อยเลยครับผมแล้วก็อย่างล่าสุดก็จะมี คำเรียกเขมรว่าเหม็นคือแบบออกเป็นแบบเหม็นเหม็นอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนให้มันล้อให้มันเป็นแนวในเชิงนั้นก็คือคำประมาณเหล่านี้เนี่ยแหละฮะที่มันคือวาทกรรมที่เรากำลังจะพูดถึงในวันนี้นะครับมันเป็นคำพูดที่เราพูดกันปกติติดปากจนมันดูเหมือนเป็นเรื่องตลกแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันแฝงอคติอยู่ภายใน
อือฮึอือฮึ
อาจจะมองว่าเราโลกสวยนิดนึงเนาะที่มาพูดเรื่องนี้กันนะฮะแต่จริงๆเนี่ยอยากให้ลองฟังแล้วเปิดใจดูก่อนเพราะว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องที่หลายคนเจอในวัยเด็กหรือแม้แต่เจอในที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับการตั้งฉายาหรือการล้อเลียนกันอะไรต่างๆเช่นบางคนก็จะใช้คำว่าเหม็นเหล่านี้ในการแทน
อือฮึ
คำว่าคนกัมพูชาหรือคำว่าประเทศเพื่อนบ้านมันกลายเป็นเหมือนการที่เรา สร้างกำแพงสร้างรั้วขึ้นในใจเราอ่ะเหมือนกันให้เขาเนี่ยดูเหมือนเป็นคนอื่นเป็นคนที่แตกต่างไปจากเราซึ่งไอ้พวกวาทกรรมเหล่านี้มันคือชุดความคิดความเชื่อหรือการให้ความหมายบางอย่างที่ถูกผลิตซ้ำแล้วก็กลายเป็นความจริงที่คนในสังคมยอมรับกันไปโดยไม่รู้ตัวซึ่งอันนี้ถ้าผมย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นก็จะอธิบายแบบเร็วๆคร่าวๆก็คือมันจะมาจากเรื่องของอัตลักษณ์หรือ identity ของคนเราฮะซึ่งมันเป็นกลไกอัตโนมัติทางความคิดของเราที่เราเนี่ยนำมาใช้เป็นเครื่องมือในการบอกกับตัวเราหรืออธิบายตัวเรากับบุคคลอื่นว่าเราเป็นอย่างไรนะฮะเช่นบอกว่าฉันเป็นคนกรุงเมื่อพูดถึงคนกรุงก็จะมีภาพเหมารวมว่าต้องทันสมัยนะต้องดูดีมีฐานะมีการศึกษามีความเป็นอยู่ที่ดีกว่าแล้วเราก็กำหนดว่าอะไรที่มันไม่เข้ากับคุณสมบัติเหล่านี้คุณก็คือคนอื่นหรือ the other เช่นแบบคนบ้านนอกเนี่ยซึ่งความเป็นจริงก็คือเราเรียกเขาธรรมดาก็ได้ว่าคนต่างจังหวัดถูกไหมฮะก็แยกแค่คนต่างจังหวัดกับคนกรุงแต่ว่าเราก็ไม่เราก็จะเรียกให้เขาเนี่ยดูลดทอนคุณค่าลงเป็นคำว่าคนบ้านนอกแล้วข้อเท็จจริงก็คือมันไม่ใช่ว่าคนกรุงเทพทุกคนเนี่ยจะมีลักษณะตามที่ผมกล่าวไปข้างต้นหรือคนต่างจังหวัดก็จะมีคนที่รวยนะมีคนที่ทันสมัยแต่เพื่อให้อัตลักษณ์ของเราชัดเราก็จะพยายามเฟ้นหาจุดบกพร่องหรือข้อด้อยของคนอื่นที่มีลักษณะคล้ายคลึงกันมาเป็นภาพเหมารวมแล้วเราก็นิยามเป็นอัตลักษณ์ของคนอื่นเพื่อให้เห็นว่าเราต่างจากเขาในนัยยะที่เหนือกว่าอย่างไรบ้างมันเป็นการแบ่งแยกว่าเราต่างจากเขาแล้วก็สร้างวาทกรรมขึ้นมาเรียกอัตลักษณ์ของคนที่ต่างจากเรานั้นซึ่งมักจะเป็นไปในทางเหยียดหรือที่ปัจจุบันเราจะนิยมเรียกว่าการบูลลี่
อือฮึ อือฮึ
พอเราพูดเราเสพอยู่ทุกวันมันก็จะกลายเป็นการผลิตซ้ำวาทกรรมเหล่านั้นกลายเป็นการบูลลี่ที่ฝังลึกแบบโดยไม่รู้ตัวอย่างในประเด็นเรื่องความขัดแย้งไทยกัมพูชาเนี่ยฮะครั้งนี้อัตลักษณ์ก็ถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือหลักในการสร้าง The Other ขึ้นมาเราถูกสอนว่าเรากับเขาต่างกันยังไงเราดีกว่าเขายังไงแล้วพอมันเกิดความขัดแย้งก็ยิ่งตอกย้ำหรือนำเรื่องนี้ขึ้นมาผลิตซ้ำขึ้นไปใหญ่นะฮะความน่ากลัวก็คือพอหลังจากผ่านสงครามผ่านความขัดแย้งผ่านการปะทะครั้งนี้ไปเนี่ยแต่ไอ้วิธีการคิดแบบเนี้ยวิธีการคิดที่เป็นการแบ่งเขาแบ่งเราเนี่ยมันยังอยู่นอกจากเรื่องชาติพันธุ์อัตลักษณ์ก็จะถูกนำมาใช้ในเรื่องการแบ่งแยกเรื่องอื่นๆด้วยอย่างเช่นเรื่องเพศสภาพเรื่องภาษาเรื่องสีผิวเรื่องศาสนาเรื่องความเชื่อฐานะทางสังคมกลุ่มความชอบหรือแม้แต่พฤติกรรมกลุ่มในที่ทำงานเราก็จะพยายามหา the other หรือคนอื่นในสถานที่หรือในบริบทต่างๆแล้วก็พยายามจะนิยามให้เขาเป็นอย่างนั้นเพื่อให้เรากับเขาแตกต่างจากกัน
เอาจริงถึงว่าเรื่องวาทกรรมพวกเนี้ยหรือว่าเรื่องการเหยียดหรือว่าการบูลลี่พวกเนี้ยมันเป็นเรื่องที่มันมีมานานแล้วแล้วมันก็มีใน ทุกประเทศทั่วโลกเลยเนาะ
ครับ
แล้วมันก็เป็นเรื่องที่เขยิบใกล้ตัวเรามามากขึ้นมากขึ้นอย่างเมื่อกี้ที่โจยกตัวอย่างก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเขมรเนาะแล้วก็
ใช่ครับอันนี้เราเจอล่าสุดครับ
อะฮะซึ่งมันก็จะเวียนกันเป็นวัฏจักรอยู่อย่างเงี้ยเรื่องเกี่ยวกับการบูลลี่เรื่องเกี่ยวกับวาทกรรมที่มันลดทอนคุณค่าของเราไม่ว่าจะเป็นระดับประเทศหรือว่าสิ่งที่มันอยู่ใกล้ๆตัวเราก็ตาม
ใช่หรืออย่างสมมติในประเทศตะวันตกเนี่ยเขาจะล้อเลียนคนเอเชียเพราะว่าเขาก็จะนิยามว่าคนผิวเหลืองเนี่ยเป็น
อะฮะ
yellow เนี่ยเป็นเอเชียทั้งหมดอย่างเงี้ยก็คือจีนอย่างเงี้ยเขาก็จะบางทีผมเคยเจอก็คือไปเที่ยวในแถบประเทศยุโรปแล้วก็เหมือน
อือฮึ
มีฝรั่งเนี่ยขับรถมาแล้วก็เป็น native speaker อะแล้วเขาก็แบบเหมือนเปิดกระจกก็ตะโกนออกมาแบบใส่กลุ่มพวกเราว่า how ซึ่งตอนแรกเราก็งงว่าอะไรวะ <laughs> คืออยู่ๆมาสวัสดีอะไรเราคือหนีห่าว
อืมอืมอืม อืมอืม
ซึ่งมันคือจริงๆมันคือคำเหยียดนะ
อืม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 
เหมือนประมาณถ้าไทยเราก็ด่าพวกไอ้เจ๊กอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ในประเทศเขาก็ใช้คำว่าห่าวแบบว่าเหมือนล้อเลียนคำพูดคำว่าหนีห่าว
อือฮึ นอกจากนี้โจยังมีเคสที่เป็นการล้อเลียนเรื่องการพูดสำเนียงการพูดอันนี้ด้วยอีกไหมอะคะมีตัวอย่างไหม
ก็ มีครับอย่างการล้อเลียนการล้อเลียนการขำคนที่พูดเหน่อ
อืม
เหมือนอย่างคนจากในประเทศไทยอย่างเงี้ยจากบางภูมิภาคจากบางจังหวัดก็จะมีสำเนียงบางอย่างที่แบบติดเหน่อมาหรือว่ามีคำพูดบางคำที่ลงท้ายแล้วจะรู้เลยว่าเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดนั้น หรืออย่าง
อืม
เวลาผมเจอชาวต่างชาติที่เป็นคนสิงคโปร์เหมือนกัน มาประเทศไทยอย่างเงี้ยบางทีคนไทยก็จะเป็นเหมือนเพราะมาพูดกันมานินทาลับหลังกันเองก็จะพูดแบบไอ้นี่มันพูดแบบติดคำว่าล่ะคนสิงคโปร์เขาจะติดคำว่าล่ะ LAH
อืมอืม
เรื่องเหล่านี้มันก็จะถูกเอามาพูดในเชิงขำขันแต่อันเนี้ยอยากจะบอกว่าถ้าเจ้าตัวเขามาได้ยินคนที่โดนเนี่ยเขาไม่ขำนะฮะเพราะมันนี่มันคือแบบ micro aggression หรือเป็นการเหยียดนิดๆแต่ว่ามันจะมีความรู้สึกเจ็บจี๊ดเพราะว่าพอมีคนใหม่เข้ามาจากต่างถิ่นหรือมีเพื่อนร่วมงานที่แบบเป็นลูกครึ่งเงี้ยเข้ามาในที่ทำงานของเราแล้วเราเผลอใช้คำพูดเชิงล้อเลียนเขาอย่างนั้นนะหรือการตั้งฉายาที่สะท้อนถึงเชื้อชาติถึงวัฒนธรรมของเขาโดยที่เราไม่รู้ตัวเช่นเรียกไอ้แขกเรียกอะไรอย่างเงี้ยบังเรียกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วในที่ทำงานเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ฮะเพราะว่าเราทุกคนมันต้องทำงานเห็นหน้ากันเจอกันร่วมงานกันทุกวันแต่ถ้าบรรยากาศในที่ทำงานมันทำให้เขารู้สึกไม่ปลอดภัยมีการแบ่งกลุ่มแบ่งพวกคนที่แตกต่างเขาก็จะรู้สึกโดดเดี่ยวหรือแม้กระทั่งในที่ประชุมหรือในการทำงานเขาก็อาจที่จะไม่กล้าแสดงความคิดเห็น
อือฮึแต่ก็มีบ้างเหมือนกันใช่ไหมคะที่บางคนที่โดนเหยียดหรือโดนบุลลีแต่เขาไม่รู้ตัวเนี่ย
อันนี้น่าจะหมายถึงคนที่พูดเหยียด
อย่างบางทีการที่เราพลั้งเผลอหรือพูดอะไรไปโดยที่แบบทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจเนี่ยบางทีมันก็อาจจะเป็นการเหยียดคนอื่นโดยที่ ไม่เจตนาอย่างนั้นด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับเพราะว่าเราเนี่ยเติบโตมากับวาทกรรมที่เป็นการขำแบบเหยียดอย่างถ้าเราเห็นในรายการตลกหรือพวกละครหลังข่าวก็จะมีตัวละครที่แบบมีลักษณะแบบพูดสำเนียงต่างๆแบบเป็นสำเนียงต่างถิ่นเป็นสำเนียงต่างด้าวเนี่ยหรือมีกริยาท่าทางที่มันดูปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อตลกขบขันหรือบางทีแบบว่า
อืม
ออกมาร้องเพลงชาติไทยอย่างเงี้ยในสำเนียงคนชาติพันธุ์ หรือว่าเป็นการล้อแบบหน้าตาล้อเครื่องแต่งกายคนพื้นเมืองเนี่ยครับหรืออย่างยุคหนึ่งมันจะมีคำเรียกคนที่แต่งตัวหรือทำอะไรไม่ทันสมัยว่าคำว่าลาวว่าเสี่ยวเนี่ยซึ่งจริงๆ
อืม
มันคือลาวที่ไม่ใช่พูดถึงเชื้อชาติแต่มันเป็นการบูลลี่ถึงรูปลักษณ์เรื่องไลฟ์สไตล์เรื่องพฤติกรรมรสนิยมหรือแม้กระทั่งคำว่าต่างด้าวที่เราชอบพูดกันนะมันคือการลดคุณค่าของเขาคือมันถูกทำให้กลายเป็นเรื่องปกติที่เราจะเรียกเชื้อชาติที่มีอารยะว่าคนต่างชาติแต่ว่าเรากลับเรียกคนที่ดูด้อยกว่าว่าเป็นคนต่างด้าวเหมือนอย่างเราเรียกประเทศเพื่อนบ้านอย่างเงี้ยว่าไอ้พม่าลาวกัมพูชาเราเรียกว่าต่างด้าวแต่ขณะที่อ้าวทำไมที่เป็นคนตะวันตกมาทำงานในประเทศไทยเรากลับเรียกว่าคนต่างชาติอันนี้มันก็จะเป็นลักษณะของสิ่งที่มันฝังอยู่ในกระบวนการคิดของเรา
อืม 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 โอเคงั้นขยับใกล้ตัวเข้ามาอีกนิดหนึ่งในสังคมเพื่อนหรือวงเพื่อนฝูงที่แบบนั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็จะมีเล่นมุกโบ๊ะบ๊ะอะไรต่างๆนานาเนี่ยบางทีมันก็อาจจะเกิดการเหยียดโดยที่ไม่ตั้งใจได้เหมือนกันอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ คืออันนี้มันเป็นปัญหาใหญ่เลย เพราะว่าพอเพื่อนเตือนเราว่าเฮ้ยเราก็จะบางทีก็จะรู้สึกว่ามันแค่มุกอ่ะเหมือนกับแค่เรื่องล้อเล่นอ่ะทำไมต้องคิดมาก โดยที่บางทีเราไม่ทันฉุกคิดว่ามุกนั้นน่ะมันกำลังทำร้ายจิตใจเพื่อนของเราอยู่หรือทำให้เขาเสียหน้า มันกลายเป็นแบบการทำเหมือนเป็นการปิดเรากำลังปิดกั้นการสะท้อนความรู้สึกของผู้ฟังหรือของคนอื่นที่ได้ยินแล้วก็เราก็พยายามผลักภาระให้คนที่ถูกเหยียดหรือคนที่ได้ยินแล้วเขาคิดว่ามันไม่โอเคต้องมารู้สึกว่าคุณต้องเป็นทนเอาเองนะกับมุกที่เรายิงออกไปหลังนั้นแทนที่มองว่าเราอาจจะผิดจริงๆ
อืม อืม อืมอืมโอเคงั้นเหน่งนึกมาได้เหน่งเพิ่งดูซีรีส์เกาหลีไป
ครับ
<chuckles> ซีรีส์เกาหลีจะมีปัญหาเรื่องนี้มากในเรื่องเกี่ยวกับในแวดวงของสังคมของโรงเรียนในเรื่องของการศึกษาอะไรพวกเนี้ยมันก็จะมีแบบการเหยียดในหมู่นักเรียนอะไรประมาณเนี้ยตรงเนี้ยโรงเรียนเนี่ยควรจะเป็นซึ่งจริงๆแล้วโรงเรียนควรจะต้องเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กับเด็กแต่ว่ามันก็เกิดปัญหานี้เยอะสะท้อนออกมาในซีรีส์หรือใน บทความหรือว่าในข่าวที่เราเห็นต้องเยอะแยะ
คือจริงๆอันเนี้ยมันเป็นปัญหาคลาสสิกเนี่ยนะครับเพราะว่ามันมีมาตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันแล้วก็ความรุนแรงของมันผมมองแล้วว่ามันก็ไม่ได้ลดลงนะเพียงแต่มันเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยอย่างเมื่อก่อนมันก็อาจจะล้อกันแค่ล้อเลียนกันแค่ในโรงเรียนเดี๋ยวนี้ปัจจุบันมันก็กลายเป็นว่ามามีกลุ่มไลน์กลุ่มโซเชียลมีเดียของบรรดาเด็กๆที่เรียนที่ใช้กันอย่างเงี้ยซึ่งบางครั้งเด็กเด็กเล็กอะฮะอายุแบบเด็กประถมอย่างเงี้ยก็เผลอพูดเหยียดกันพูดว่ากันอย่างเงี้ยในกลุ่มซึ่งบางทีบางกลุ่มนั้นก็มีผู้ปกครองเข้าไปอ่านหรือเข้าไปเห็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็เป็นปัญหาที่เรียกว่ารุนแรงแล้วก็แต่ก็เปลี่ยนแปลงไปตาม บริบทของยุคสมัยอย่างคำว่าพวกอย่างสมัยก่อนเราจะเจอพวกคำอะไรอีดำอีแห้งอะไรเงี้ย
อืม
หรืออย่างบางคนแบบแล้วเรียกถูกเรียกไอ้เฮาไอ้หิดอะไรพวกเนี้ย หรือแม้แต่การมองว่าเอ้ยเนี่ยพวกช่างกล หรือไอ้พวกโรงเรียนวัด คือทั้งหมดเนี่ยมันเป็นการบูลลี่ผ่านอัตลักษณ์แล้วก็วาทกรรมที่ฝังรากมาแบบไม่รู้ตัวเพราะเราก็พยายามจะบอกว่าเราเป็นใครแล้วก็จะนิยามว่าเขาเป็นใครฉะนั้นเราก็จะพยายามหาความแตกต่างของเขาแล้วก็พยายามทำให้ไอ้ความแตกต่างนั้นน่ะมันดูด้อยลงมันดูแย่กว่าเราฮะเราก็เลยเหมือนกับว่าพูดมันออกไปโดยที่ไม่รู้ตัวและมันก็เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือเด็กๆที่เติบโตมาในโรงเรียนที่ไม่ได้สอนเรื่องความหลากหลายทางวัฒนธรรมเนี่ยมันก็จะถูกปลูกฝังให้เป็นความคิดเชิงเหยียดโดยไม่รู้ตัวโตไปเขาก็จะทำพฤติกรรมเหล่านี้ในสังคมระดับถัดๆไปบางทีเราอยู่ในเหตุการณ์ที่
อืม
เราไม่ได้เป็นผู้กระทำแต่บางครั้งเราก็เผลอขำไปกับเขาด้วยซึ่งบางคนมาอาจจะมาคิดย้อนทีหลังแล้วก็รู้สึกผิดว่าเอ้ยอันนั้นน่ะก็ถือว่าเป็นการตื่นรู้นะเป็น awareness อย่างหนึ่งซึ่งผมว่ามันสำคัญมากเพราะว่าคนเราเนี่ยต้องยอมรับว่ามันไม่ต้องสมบูรณ์แบบแต่ต้องรู้คำพูดรู้ว่าพฤติกรรมของเราเนี่ยมันมีผลขนาดไหนสิ่งที่น่ากลัวก็คือเรื่องพวกนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องเล็กๆน้อยๆที่ปล่อยผ่านได้แต่มันส่งผลกระทบกับจิตใจและชีวิตของคนคนหนึ่งเด็กที่โดนบูลลี่ตอนเรียนอาจจะเก็บความเจ็บปวดนั้นไปจนโตแล้วก็ส่งผลต่อความมั่นใจการเรียนและการคบเพื่อนได้เลย
แล้วทีนี้เราจะออกจากวังวนของการบุลลีหรือว่าการเหยียดนี้ได้ยังไงบ้างอะคะ
ผมว่าต้องเริ่มจากการฟังมากกว่าพูดนะเปิดใจรับฟังฟังเสียงของคนที่ต่างจากเราอย่าด่วนตัดสินใครจากสำเนียงการแต่งตัวหรือแม้กระทั่งประเทศที่เขามาแล้วก็เปลี่ยนคำพูดเล็กๆเช่นแทนที่จะถามว่าเฮ้ยคุณเขมรเหรอเนี่ยเปลี่ยนเป็นอาจจะแบบว่าคุณโตที่ไหนเหรอเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมมันก็จะดูซอฟต์ลงคือผมว่ามันต้องเริ่มจากตัวเราก่อนครับเริ่มจากการตั้งคำถามกับตัวเองว่าคำพูดที่เราใช้มันมาจากไหนมันมายังไงมันจะไปกระทบกับจิตใจของใครหรือเปล่าแล้วลองฟังคนที่เขาได้รับผลกระทบดูบ้างหรือคิดในแง่ของความเป็นเขาดูบ้างว่าถ้าเราได้ยินคำนี้จากคนอื่นในสถานะของเขาแล้วจะรู้สึกยังไง
อืม อือฮึอย่างถ้าเราบังเอิญไปอยู่ในวงพูดคุยนั้นด้วยโดยที่เราไม่ตั้งใจอย่างเงี้ยเราในฐานะคนกลางเนี่ยที่อยากจะทำแบบเป็น safe zone ให้กับเพื่อนเราอย่างเงี้ยเราควรที่จะต้องมีคำพูดหรือแสดงอะไรยังไงออกมาเพื่อทำให้การลดทอนอันเนี้ยมันไม่ถูกเผยแพร่หรือมันไม่ถูกกระทำโดยไม่ตั้งใจบ้างอะคะ
คืออันนี้เราต้องคิดไว้ก่อนเลยว่าการที่เราไม่พูดอะไรเลยจริงๆแล้วมันก็คือเหมือนงดออกเสียงอะเนาะแต่ว่าจริงๆมันก็คือการเห็นด้วยแบบเงียบๆคือการปล่อยให้เหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นคือยูมีอำนาจที่จะยับยั้งเหตุการณ์อะไรบางอย่างแล้วยูไม่ทำก็แปลว่ายูก็เป็นสาเหตุหนึ่งเป็นต้นเหตุอย่างหนึ่งที่ทำให้มันเกิดขึ้นเหมือนกันแล้วมันก็ยิ่งตอกย้ำวาทกรรมเหล่านี้เข้าไปอีกนะถ้าเราเห็นเพื่อนถูกบูลลี่เราต้องไม่นิ่งเฉยถ้าเราได้ยินใครพูดจาเหยียดคนอื่นเราต้องกล้าที่จะเป็นคนพูดว่าเรื่องนี้มันไม่โอเคนะเรื่องนี้มันไม่ตลกนะไม่ควรพูดแบบนี้เราต้องกล้าที่จะแย้งกลุ่มของเราออกไป
อือ เพราะฉะนั้น Safe Zone เนี่ยมันก็ไม่ได้หมายถึงพื้นที่ที่คนคิดเหมือนกันอยู่ร่วมกันเท่านั้นแต่ว่ามันจะต้องเป็นพื้นที่ที่ต่างคนต่างวัฒนธรรมอยู่ด้วยกันแบบที่ไม่ตัดสินกันแล้วก็ไม่ทำร้ายกันด้วยวาจาอย่างนั้นด้วยใช่ไหมคะ
ครับและอัตลักษณ์ของคนเราเนี่ยมันคือสิ่งที่งดงามครับคืออย่ามองว่าความแตกต่างคือภัยอย่ามองว่าเขาคือคนอื่นคนนอกแต่ให้มองว่ามันคือโอกาสในการที่เราจะได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันเรียนรู้วัฒนธรรมเรียนรู้ความเป็นอยู่ความเป็นไปของเขาเราต้องเคารพแล้วก็ยอมรับในความแตกต่างระหว่างบุคคลความแตกต่างของรากเหง้าที่ต่างคนต่างมาแล้วก็อย่าเพิ่งไปด่าคนที่เหยียดแต่ให้พูดกับเขาแบบเข้าใจว่าตัวตนของทุกๆคนเนี่ยไม่ควรจะถูกใครเอาไปล้อเลียนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราว Safe Zone ดีๆนะครับ